แต่เกาไปไหนอะเกา
ให้เกานำสัก100 โลก่อนโอเค ยัง80เออ
100 โลนี่มัน 1,000 เมตรไม่เหรอออนเอ้
มีรถอีกคัน
มีใครขับให้สักคนหนึ่งก่อนได้ปะ
ยกี่
อะไรนะ
100 โลนี่มัน1,000 เมตรไม่เหรอ
เออ100 เมตร100 เมตร
กี่เอ้ย
100 โล 100 โลเฉย
อ้าว
ขอโทษครับ
เฮ้ยมีคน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 
มีคน ไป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 ไอ้ขับรถโลนั่นละคัน
ไปเร็วไปเร็วพี่น้องกลับมานะพี่น้องกลับมานะ
ในโรงรถไป เออพี่น็อตเหรอโอเคไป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 กันไว้เรา
ออนไหนออน
มันอยู่ออนเลยเหรอ
mark ไว้ออน mark ไว้
มาค้างไว้เลยออน
วิ่งอยู่กลางถนนอะ
โอเคโอเค
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลงไปแล้ว
กี้กี้กี้ซ้ายซ้ายซ้ายกี้ซ้ายซ้ายมีซ้ายมีกี้กี้
แล้วไหนอ่ะ
ซ้ายมีข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
คนนะคนนะ
หลังมี
เนี่ย
มันขับรถ
หลังมีหลังมี
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Watch out!
โอเคโอเค โอ้ยติดไม่ขึ้นหลังคาดีกว่า แล้วก็จะไม่อยู่ห้องนี้ด้วยเดี๋ยวประวัติซ้ำรอย น็อกเรียกดิวน็อก
Marked a location.
มีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย AW ยังไม่น็อก
ขึ้นบ้านไม่ทัน สวยกอซ่าก็สู้ไม่ได้บอกเลย
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
ระเบิดไอ้เหี้ย เว้ย
ระเบิด
กูไม่น่าวิ่งเข้ามาเลย
ระเบิดใครวะ
นี่มัน
ตึกนี้เหรอมีเหรอ
เข้ามาใกล้แล้วมันเข้ามาใกล้แล้วมันเข้ามาใกล้แล้ว
มาอยู่ข้างหลัง
Marked a location.
นี่
เขียว สวย
ยิงให้ระเบิดแม่งเลย
จัดเง่า
จะเอารถเขาไปด้วยนะเว้ย
<laughs> เราเห็นมันเดินมาเรากำลังจะออกไปยิงเลย
กูเลยปาแล้วกูเลยยิงแม่ง
ไม่อยู่ข้างในไม่อยู่ข้างในบ้านไม่อยู่ข้างในบ้านบ้านนะ
นู่นเหรอ
เขา
Watch out!
ม
โอเคโอีเค
ออกแล้วออกแล้ว
ไม่มามีคนมาเพิ่ม
มาละเพื่อน
มันจอด รอถอยเลย โอ้ไม่ทันว่ะบ้านบัง
สวยพี่น็อต
สวย
สวย
เออกูแม่นรถ
จากไหนเอ่ย
โอ้ไม่ตายวะ
เก็บศพนั้นก่อนนะ
เปล่ายิงซ้ำ
หาไม่เจอ
ไม่ต้องไปมึงอะ
What
อยู่
เขา
ไม่มี
กูเนี่ยแหละ
ชื่อดิวซ่าวะ
ปืนวะ มันอาจจะสักเขาน่ะไม่อยู่คนเดียวด้วยคนละตี้
เพื่อนมารับไม่ใช่ไหมนี่
ใช่เมื่อกี้เพื่อนมารับ
ใช่เหรอ
อืม
แล้วมันยังอยู่ปะ
ไม่รู้
ไม่อยู่ละ
โอ้ยของกูด้วย
ว่าเพื่อนมันน็อกกลางรถเลยพี่น็อตยิง
ไอมี AKS ไอ
รำคาญเสียงรถที่มันระเบิดวะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ได้คาแล้วจะเอา
แต่เพื่อนมันก็
SK ทำไมล่ะ
มอไซค์กับระเบิดนะ
เขาเล่นนะถ้าไอไม่เล่นอ่ะ
ครับครับ
ไม่เหลืออะไรเลย
ศพมีอะไรบ้าง
มีของครับ
เอ้า โทษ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 ขอโทษ
ไม่รู้จะอะไรก่อนจะขำกี้หรือว่าจะอะไรก่อนกี้เขาชาร์จได้นะเว้ย
ขอโทษ
ศพมันมีอะไรอ่ะ
ได้
ศ
ศพไหนอะ
มีของครับ
พข้างล่างอะนะศพข้างล่างมีแค่ มีของ ศพข้างล่างมีแค่กระสุน
คือกูยิงรถ
อุ้ยฝน
กับ
ระเบิดเลย
ตก
เขา
ทุกคนฝนตกแป๊บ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  ฝนตก
อุ้ยเกือบ
อย่าพี่เอามาขโมยรถกู ขับลองตามไปดูนะตามลายรถอะทุกคนมาเถอะเราอยากเอาไปคันนั้นอะ ไปไหนมา ไปจอดบ้านฝั่งนู้นอะ Mark the location ตามไหม ตามมาเถอะ นี่เริ่มจากทางมองยากหน่อยวะ ไม่มึงลืมกูเฮ้ยมึงลืมกูไงเฮ้ย เอ้ามีรถได้สองคันเหรอ ไออยู่ปะน่ะ เดี๋ยวไม่เลยว่ะขอรับไอก่อน
ฮัลโหลไอ
ออนมี MK อยากจะเล่นเล่น
แม็กเทพสไนด์นะ
MK
อ๋อได้ MK เหรอ
เขาเลือกเขา
เอาไม่เขาถาม
ดาว 1,000,000%ว่าไอ
นี่ตามมาตามมาตามมาอยู่นี่มันอยู่นี่
อยากได้ MK อยากได้ MK
ใช่ไอชอบปืนเคาะ
นี่มัน
มา
ไป
อยู่นี่
Marked a location.
ตามมาดิ เดี๋ยวค่อย
ลงไปทุกคน
โอเคโอเคไปเลยค่ะไปเลย
ไล่เลยไล่เลย
บ้านนี้ใช่ป่ะบ้านนี้ใช่จอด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 
เฮ้ยชนกูอีกแล้ว
ไปเลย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 
จะจริง
บ้านนี้เหรอ
อ้าว มาไอ้ตกเหรอ
ไม่ไม่ไม่เขามา บ้านไหนบ้านนี้ใช่ไหม
นี่รอยรถมันอยู่เนี่ยรอยรถ
หา เดิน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 ขึ้นบ้านเราหน่อยสักคนหนึ่ง ไปเอานอนอีโก้มาหนึ่งสองสาม ซ้ายก่อนซ้ายก่อน มาอยู่ไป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 
แจ็คกี้มันไม่มีเสียงเท้าแจ็คกี้
ก็
เฮ้ยมันมีบ้านบนด้วย
ดูไว้ก่อน
Marked a location.
มาออนตรงนี้ตรงนี้
แต่รถ
รอย
เปิดประตูเข้ามา
มันจอดเนี่ย
รถมันหยุด
รถมันจอดเนี่ย
Marked a vehicle.
จะดูให้ไหม
กี้เขาไม่อยู่นะกี้เขาลงไปเอารถนะ
โอเคโอเคเรารอ เฮ้ยรถเรามาแล้ว เสียงรถอะไม่ได้ยินเหรอ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไหน
Marked a location.
ดาเซียคันใหม่
มันจอดเหรอ
ได้แค่เสียงอ่ะตอนนี้มันไม่รู้เสียงดับไปแล้วอ่ะ
เหมือนมันจอดเลย
มาไอเอา MK มาไอเอา
อ๋อจอด ข้างบนนี้พี่ข้างบนนี้ข้างบนนี้
Watch out!
มันจอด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 
มันเหมือนมันไม่รู้นะเนี่ย
โอเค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 ออนออนเดี๋ยวก่อนเอานะ
เดินไปไหมจะได้แบบไม่เปิดเสียงรถอ่ะ
ได้แล้วแต่เขา
เดี๋ยวเขาขับ วนให้ไหม
ออนถ้าออนวนเราอยากให้ออนวนดาเซียมากกว่าคันนี้มันระเบิด
แล้วแต่
มันวิ่งบนซ้ายบนซ้าย
ง่ายเกิน ถ้ามัน
บนซ้ายบนซ้าย
ถ้ามันคมๆนี่
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มันร่วงนะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
เสื้อเหลืองเนอะ
ร้อยนัดว่ะ
รู้แล้ว
ตีกันมาตีกันมาตีกัน
มันบอกกับที่อื่นมันบอกกับที่อื่น โซดาเซียมันใช่ไหม
ซ้อนไหมซ้อนไหม
ขึ้นเขาไหมขึ้นไปบนเนินอ่ะ
ซ้อนเถอะซ้อนเถอะตามพี่น็อตตามพี่
อยู่ตรงนี้
Watch out!
น็อต
ใครก็ได้ซ้อนพี่น้องหน่อยเดี๋ยวเขาไกลๆให้
เดี๋ยวเราซ้อนก็สามคนเลยให้ไอ้เตอร์คนเดียวพอ
อย่าล้มกันนะ สวยๆเอาตายเลยเหรอ
ตายเลย
เอ้า
เอาออกหนึ่ง
หมดยังเนี่ย
ยังในบ้านในบ้าน
หมดแล้วมั้งอ๋อเหรอ
มาไหน
มานี่มานี่นี่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
Marked a location.
เออว่ะ
มีรถมามีรถมา
เฮ้ยรถมาเพิ่ม
ให้ไปช่วยเปล่า
ตุ้ม
สวย
เอาหมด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 
สวย
สวย
ไอ้มัน MK ด้วยอ่ะ
ไม่ได้สักคิวเลยครับ
มาสตาร์ทรถมาสตาร์ทรถมาสตาร์ทรถมันจะหนีมันจะหนี
รถไหนเนี่ย
ทิ้งบนบ้านมันทิ้งบนบ้าน
เจ็บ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  โอ้มันหนีไปแล้ว ยังไม่ไอ้
เฮ้ยสองเฮ้ยบนบ้านสองตัว
ไม่ว่ะคนละตัวกัน อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นพี่น็อตขอปั๊มยาก่อน มีคนมาเพิ่มเหรออ๋อตกใจ
Please, no!
โอ้ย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 จากไหนวะเนี่ย หลังคาสองหลังคาสอง
มันโดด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  น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวย
ล้มหนึ่งแล้วล้มหนึ่งแล้วตัวสุดท้ายอยู่ชั้นสองบ้าน
ชั้น
อ๋อออนเคลียร์แล้ว
มี
สองบ้านเลยเขาอยู่
เหรอชั้นสอง
เฮ้ยมีตัวขึ้นราคาสองตัวไม่เหรอ
ชั้นสอง yes
มันโดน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 
สวยสวยสวยเยี่ยม
สวย
มันโดดไปไหนแล้ววะ
อยู่บนหลังคา
เออ
หลังคา
อยู่บนหลังคา
สวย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 ชุบได้ชุบได้
เฮ้ย มาตกใจ
ใครก็ได้วิ่งมาหน่อย
ชุบชุบชุบกี้ก่อน
ชุบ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 คนละ
ชุบเร็วชุบ
เอ้ยชุบเอ้ยคนละคนดิ
คน อินดิโก้
ไออยู่ไหนอะ
ไอล้อมอยู่
อยู่ข้างหลัง
มีเอดับมีเอดับมีเอดับกับมีเอดับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครก็ได้เล่นเอดับไปเลยเขาไม่เล่นละอยากเล่น MK
แล้วเดี๋ยวเล่นเอง
ตี้เรา on fire แปลกๆว่ะ
แปลก
กูไม่ได้สักคิวเลยออนไฟเนี่ยกูศูนย์ damage เนี่ย
นอกจากออนไฟจัดๆเลยไม่ได้สักคิวเลยเนี่ย
เราขึ้นชาร์จออกไปยิงตัวนอกได้
พี่ 6 คิวแล้ว
อยากได้สไนอ่ะอยากมี
โอ้
M24 หรืออะไรปะ
ไม่รู้ตัวนี้แบบมีป่ะ
ที่นี้มี MK อ่ะ
แบ่งกระสุน MK หน่อยอยากได้กระสุน
ตีนี้มีทุกอย่าง
MK
มานี่มานี่มีเป็นร้อยเลย
ขอบคุณครับ
โอ้ยทำไมมัน
อะไรหรอ
อ๋อ
ฟูจังวะ ฟูเกินไปไหม
กี่ตี้เนี่ยดูก่อนเถอะ ได้มากี่ตี้เนี่ย
เออเจอกูตบหมดอะ
ไปเอารถก่อน
ตบเกลี้ยงอะ
โมเถอะ
อยู่ในวง
อย่าอยู่บนรถ
หยอกหยอก
ให้อยู่ต่อหน้ากูอะ
นั่นแน่เปิดจุดี
เฮ้ยม อ้าวสวยเล่นหลังคาแล้วกูเล่นหลังคาแต่เขาเล่นหลังคาให้
แป๊บแป๊บ
ลองซ้ายนะ
ค่ ข้างหน้าใช่ไหมเมื่อกี้
น่าจะใช่
ทางที่นั้นอ่ะ
Marked a location.
ทิศ 200อ่ะ
ดู airdrop อะ
ส่องไปดูแล้วรอบนึงไม่เห็น
ไม่ได้ damage เลยอะได้มาแค่1 kill อะ
เฮ้ยเห็นแล้ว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 นั่นนั่นนั่น
Marked a location.
ยิงได้ แต่ไม่น็อก
เฮ้ยมีรถมาเหรอ
รถออนรถออน
โอเค
เอาไอ้ดับยิงเลยก็ได้
อยู่ตรงนั้น
Marked a location.
นะถ้าเกิด อยากให้มันน็อกไปเลยอ่ะเผลอๆมันตายด้วยซ้ำไป มันลั่นหรือมันอะไรน่ะมันยิงแค่เม็ดเดียวนะ
ลั่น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  รถมา อ๋อรถออน
รถออน
รถออนป่ะ
โหมันขอโทษ
เอารถแอบกัน
วงไป ไม่มีไม่ต้องแอบแล้วออนเดี๋ยวต้องเข้าละ
วงมัน เฮ้ยไม่
อยากได้ดาเซีย
เออวงมัน
ไปเล่นซ้ายได้ปะ ซ้ายวงอะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไปดูที่ก่อน
Marked an airdrop. Marked an airdrop.
ถ้าเขาตายก็บ๊ายบายนะ
มันจะมา airdrop ปะ
มันเอาจะไปไหนอ่ะ
เราชนเลยก็ได้นะ
ชนเลยเหรอ อุ๊ย ตกอีกแล้ว
พวกเราควรจะชนแบบหาบังเกอร์ด้วยนะเพราะว่า ดูจากสภาพรถแล้วไม่น่ารอด
ชนตรงนี้ไงตรงนี้
Marked a location.
ไม่เราก็ต้องวิ่งไป
ถ้ามันพีคออกกำแพงออกมายิงรถระเบิดทำไงอ่ะ
คิดอะไรดีคิดอะไรดี
เฮ้ยประตูเปิด
Marked a location.
ยังมีคน
ต้องรีบเข้าแล้วแหละ
มีไง
เฮ้ยต้องโอ้โห
<laughs> ก็มีไง
ไม่หมายถึงว่านึกว่ามันไปแล้ว
อ๋อพวกเราไม่มีรถนะมีแค่รถออน
เมื่อกี้มันยังจะปีนบ้านอยู่เลย
อันเห็นแล้วอันเห็นแล้ว อันยิงฟรีอ่ะอันยิงมันน็อกได้อ่ะ
ได้เอาเลย
ก็ยิงเลยยิงเลย
จะยิงก็ยิง
อุ๊ยมันเจ็บมากมันไม่น็อก
เอ้า
จบแล้ว
เรียบร้อย
มันเจ็บมากอ่ะนัดเดียวแม่งตายแล้วอ่ะ
<laughs> คนละตัวที่ออนที่พวกเรากำลังมองกันอยู่ไง
อืม
อืม
คุณนึกว่าตัวเดียวกัน
ไม่เป็นไร
เราไม่มีรถเล่นนะทุกคน
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ข้างล่าง
อ้อมซ้ายเหอะ
สโมคเข้าวงได้ปะสโมคเข้าบ้านนั้นก็ได้
อยากได้เกาะใหม่อ่ะอยากได้ airdrop อ่ะ
ไม่มีพี่น็อตเดินไปดูอยู่
เอาเดี๋ยวปาสโมกให้ ปาไปละ
มันงูอ่ะไอตัวอาร์กอ่ะ
ยูซี่ข้างหน้า อืม
ข้างล่างเหรอ
ในบ้านมีนะในบ้านมีนะ
มันเนียนด้วยนะ
มีอาร์คกับเก็บเสียงสไนครับแล้วก็เดลินขอเอ้ย
มาร์คส้มมีคน
มีอาร์คกับเก็บเสียงสไนนะ
เอ้าเขาเก็บอะไรมาวะ What the fuck เขาเก็บปลอกเก็บเสียงมาเขาวิ่งไปได้ป่ะน่ะ ต้องไปแล้ว
ได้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 
บ้านให้อยู่ ดูในบ้านให้อยู่ ถ้าบ้านนี้เรายึดได้จะเข้าเลยปะถ้าบ้านนี้เรายึดได้เราสบายเลยนะ
เฮ้ย
ได้ได้ได้พวกเรามีรอยนัดกับยูซี่ปืนชาร์จเทพระดับโลก
งั้นยังรีบตามดิพี่น็อตเดินอยู่คนเดียวเนี่ย
นี่ไงเราอยู่ข้างหลังพี่น็อตเนี่ย
มันน่าจะไปแล้วอ่ะดูจากทรงแล้ว
อืมไม่มีเลย
อืม ว่านก่อน
อ่าวันนี้แหละ
แจ็คกี้อย่าเพิ่ง
ที่ออนตัวออนตัวออนโอเลี้ยง
ตัวค่า
จำชื่อไม่ได้
ฉันอะอยู่ตรงมาร์คส้มไม่รู้มันโมหรือยัง
ข้างหน้าแสดงว่ามันย้ายไปข้างหน้า
รอไว้ อย่าดูตรงนี้ก็หมดดิมางั้นเดี๋ยวเราดูข้างหน้าให้
เขาอยู่ในบ้านแล้วกัน
ดูโอเลี้ยงเอาไว้นะดูโอเลี้ยงไว้คนหนึ่ง
อ้าว เขาดูโอเลี้ยง
เฮ้ย
เขาไม่เห็นโอเลี้ยงกี้ดูได้ไหม
เนินต่ำมันอยู่เดี๋ยวเนินต่ำมันดูไม่ได้เพราะ
วิ่งมาแล้วตัวนึง ตรงนี้
Marked a location.
ที่โอเลี้ยงดูตึงๆแล้วเนี่ย
Position เราดีนะเว้ยไอ้นี่ไว้
นี่ใครมีลูกมะขามไหม โอ้
ลูกเกลี้ยงหรือเอียงวะ
มะขามป้อมฟิว เทพมวลระเบิด
อยู่ใต้
ตุ้ม
นี่หมดเลยอะ
อ้าวเป็นไง
สวยกี้
สวย
เป็นไง เป็นไงเทพมวลระเบิดโว้ย
สวยจึงสวยจึง
ไม่รู้เขาจะถึงหรือเปล่าเขาเลยด้วยดูทรงแล้ว
ระวัง
ให้ละปาให้ไหม ถอยหลังก็ถอยหลังวิ่งกดกระโดดมันจะปาไกลขึ้น ก็อย่างที่เห็นนะผลลัพธ์อ่ะก็อย่างที่เห็นอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เออจ้าจ้าเข้าใจแล้วจ้า
สโมองขึ้น
โคตรเกลียดตัวเองเลย
คลิปนี้ไม่ลงนะ damage ศูนย์
<laughs> คลิปนี้ไม่ลง
ไม่ศูนย์ไม่ศูนย์เอายิง AM24 ไปไง โอ้โห
กูศูนย์คนเดียวเนี่ย
แต่ว่า M24 ที่เขายิงอ่ะเขาว่าน่าจะประมาณ90 damage อ่ะเขารับประกันเลยเพราะว่าเขายิงโดนหัวเต็มๆแต่มันหมวก3หมวกแตกด้วย อีกนัดหนึ่งยิงไม่โดนยิงว่าวไล่ไออาร์ตแม่งมาก่อน
เขายังไม่เข้าวงอ่ะ ขอ5 เมตร
ไอเลาะหินมาดิมันไม่มีคนคนนึงดูไอก่อน
โอ้มันชุบมันได้แน่เลยเนี่ยแม่งเอ้ย
ได้มันชุบกันได้มันปลาสโมองหรอ
โอเค
จบแล้วเทพโมระเบิดเรา ทำไมระเบิดมันติดกันสองอันรัวขนาดนั้นนะ
เห็นละ อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่
ไม่เห็นนะ
Marked a location.
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ
โอ้ ถ้ามี M4 นะพี่น็อต M4 ป๊อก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 ระยะเนี้ย
สโมองขึ้นชิบหายแล้ว
เอยโอเลี้ยงทิมว่ะโอเลี้ยงล้มโอเลี้ยงล้มโอเลี้ยงล้ม
อืม
แสดงว่าเขาไม่ต้องดูขวา
ตะกี้คิด
ไปช่วย
แล้วใช่ไหม
มาชิมาบ้านแล้วมันอยู่ห
ดักให้ดักให้ดัก
ลังกำแพงบ้าน
ระเบิด
ตูม ตูมสิ เก็บนะตุ้มตุ้มเก็บ
อุ๊ย
มีคนมาหลังมีคนอ้อมหลังมีคนอ้อมหลัง มีคนอ้อมหลังทุกคน กูต้องเล่นใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปเล่นหลังให้หน่อย
อืมดูไอให้ เอื้อ
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ไอตัวนั้นนอกวง
พี่น้องเล่นเลยพี่น้องเล่นเลย
ไอยิงไอ
ระเบิดเปิด
เหลืออีกตัว
มันออกมามันอยู่หน้าผมอยู่น้องหน้าโอ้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 สองตัวสองตัว
ช่วยกี้ได้ปะเนี่ย
แม่งเอ๋ยระเบิดถ้ามีนะ ถ้ามีระเบิดนะบอกเลย เรียบร้อยอ่ะ
ไอครบให้พี่
ดูหลังกำแพงพี่
มาแล้วมาแล้วไอ
พี่น็อตมีระเบิดปะถ้ามีระเบิด
เฮ้ยยิงทะลุ
จะพยายาม
รอเลย
ต้นไม้ก้อนหิน
ไม่น็อกนะ
ล็อกรอเลยล็อกรอเลย อุ้ยอุ้ยตั้งไงอื้อหือ
เดินมา
มันมีแค่ SKS แต่มันโดนหัวเรา
ซ้ายซ้ายซ้ายไอ
V5 ก็มา
เออ
ไม่ชาร์จไม่ชาร์จไม่ชาร์จนะ
เฮ้ย
พี่น็อต
ไอ้เหี้ยเหลืออีกตัว
สวย
ออกแล้วไม่ชาร์จ
มึงไม่น็อกได้ไงเนี่ย
ตึงอ่ะ เหลือหมดเหลือเยอะด้วย
เดี๋ยว
จริงๆ auto charge ได้เลยนะปืน MK แต่มันเหลือน่าจะเหลือทั้งตี้หนึ่งอะดิ
ไม่ชาร์จอ่ะ อืมไม่ตี้นี้ตายไปแล้วหนึ่งก็เหลือประมาณสามอย่างน้อย
ได้เหรอ
แต่เห็นแค่สองตอนนี้หลักๆโอเลี้ยงตี้โอเลี้ยงยังไม่หมดเลยดิ
แล้วตัวขวาอะไอตัวขวาไอ
ไอ้ปิดเอาชัวร์ปิด
อุ้ย
กำลังพูดเลยเอาชัวร์ปิดสโมกขวาดีกว่า
เออ โอเลี้ยงชาเย็น โอเลี้ยงชาเย็น มันเอา M24 เขาไปเล่นอ่ะ ของเขาแน่ๆ